วันนี้เรามาชงชากันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำชาชักกัน เข้มๆก็คือเราใส่ชาสามช้อนเลยนะคะ เราก็เติมน้ำร้อนลงไป แล้วก็พักชาไว้ห้านาทีนะคะ ระหว่างที่พักชาเราก็มาผสมนมกันนะคะ ก็คือใช้นมข้น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็นมจืด ห้าสิบมิลลิลิตร เสร็จแล้วก็เอาชาของเราที่พักไว้มากดสกัดน้ำชานะคะ สกัดน้ำชาเสร็จเราก็เทชาลงไปในนมของเราเลย แล้วน้ำชานี้ยังร้อนอยู่ มันก็จะละลายนมได้นะคะ เมื่อนมละลายดีแล้วเราก็มาชักชากันเลยค่ะ โดยการเทกลับไปกลับมาประมาณ สี่ห้ารอบนะคะ การชักชาก็จะทำให้ชาหอมขึ้น หวานขึ้นนะคะ เพราะว่ามีอากาศเข้าไป จะอร่อยมากเลยค่ะ เราจะชักประมาณ สี่ถึงห้ารอบเลย และนี่คือชาที่ชักเสร็จแล้วก็จะมีฟองอากาศ เราก็สามารถที่มาเทดื่มได้เลยค่ะ หอมหวานชื่นใจมากค่ะ